มาแล้วบรัชโปรครีเอทสุดน่ารัก แค่เลือกท่าทางที่ชอบ ปรับขนาดบรัชที่เราต้องการ และยังมี prop ตกแต่งอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทรงผม ตา ปาก คิ้ว และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อเราสามารถสร้าง character ที่น่ารักเป็นของเราเองได้ สำหรับใครที่วาดรูปไม่เก่ง บรัชตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยในการวาดรูปของคุณได้ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage Instagram Etsy Drawing Story Shop ไปเลือกดูกันนะ